สนับสนุนโดย Lotus รูมอส พลัสสวิตไฟ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์ กลับเข้าสู่รายการ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบน้ำใจกันต่อ ช่วงนี้คุณแอร์พันธิลา จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับเหล่าคนดังจิตอาสา บอกเลยว่าเรื่องราวของแต่ละคนน่าสนใจมากๆ ซึ่งจะเป็นใครกันบ้าง ไปชมกันได้เลยครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้เนี่ยนะคะ พร้อมที่จะทำภารกิจแล้วค่ะ ถ้าอย่างนั้นมาขอภารกิจค่ะ ภารกิจจากปีโป้นะคะ ได้แก่ คุยกับสาวสวยจิตอาสา เอ๊ะจะเป็นใครนั้น เดี๋ยวไปชมกันค่ะ คนแรกเลย น้องไข่มุกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ตายแล้วอยู่บ้านเหรอจ๊ะหน้าสดทำไมสวยจังเลยอ่ะ
บ้าน ไม่สดค่ะ
อยากถามหน่อยตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ผลงานยังมีงานได้ทำอยู่ไหมไข่มุกตอนนี้
ตอนนี้มีถ่ายรายการบ้างค่ะ แล้วก็เป็นแม่ค้าค่ะ ขายขนม
ขายขนม จริงๆแล้วเนี่ยช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยไข่มุกยังจะต้องถ่ายละครเนาะแต่ว่าช่วงนี้ก็คือต้องหยุดไปก่อนถูกปะ
ใช่ ใช่ค่ะหยุดหยุดตั้งแต่เดือนเมษาแล้วค่ะ ตั้งแต่ต้นเดือนเลย
แต่ว่าพี่เห็นใน Facebook ของไข่มุกได้มีโอกาสติดตาม เห็นว่ามีการทำจิตอาสาด้วย
ใช่ค่ะจริงๆจริงๆช่วงก่อนที่จะโควิดแบบหนักมากๆกว่านี้ค่ะคือหนูยังมียังยังมีโอกาสได้ไปแบบไปวสี่ไปปฏิบัติหน้าที่แบบคอยช่วยเหลือประชาชนอะไรก็ยังมีไปเคสแบบ เคสผูกคอตายเคสอะไรอย่างนี้อยู่ค่ะแต่ว่า
อืม
เราเข้าไปใกล้ชิดแล้วไปสัมผัสคนที่เขาลำบากมามากมากเลยแล้วเรารู้สึกว่าขนาดเราเองเรายังรู้สึกว่า เราก็ลำบากในส่วนของเราเหมือนกันเพราะว่าเราไม่ได้ทำงานภาระหนี้สินเราก็เยอะเราเป็นครอบครัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วขนาดเราที่มีรายได้ที่ไม่ไม่น้อยอะค่ะเรายังลำบากแล้วคนที่เขาแบบหาเช้ากินค่ำแต่ละวันแล้วไม่ได้ทำงานเขาจะเป็นยังไงคือมันเหมือนกับหนูนอนคิดทุกวันว่าหนูจะทำอะไรได้บ้างว่าแบบได้ช่วยสักเล็กน้อยคือ
อืม
จริงๆแล้วหนูรู้สึกว่าหนูอยากถูกรางวัลที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเอามาแจก
เออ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 
อยากช่วยค่ะ
เนาะ
ก็เลยชวนเพื่อนชวนเพื่อนๆกันค่ะก็แบบไปแจกไปแจกพวกยา ถุงยังชีพประเภทยาค่ะแล้วก็มีข้าวกล่องอย่างละสองร้อยชุดมีน้ำสองร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมอืมแล้วหนูไปเอาเงินจากไหนมา
หนู ขายขนมค่ะแล้วเอาเงินทั้งหมดที่ขายได้จากที่แฟนๆช่วยอุดหนุนเอามา ทำหมดเลยค่ะ หนูจะรู้สึกว่าหนูจะทำยังไงดีที่แบบอยากให้คนมาร่วมทำบุญด้วยแล้วก็ไม่ได้อยากไปโพสต์บริจาคแล้วรับมาเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลย ทำขนมมาขาย
อ่า ตอนนี้แจกที่ไหนบ้าง
หนูหนูไปแคมป์คนงานก่อนค่ะ คือแคมป์คนงานเขาจะเป็นแบบ หนูมีสองร้อยชีวิตอะสองร้อยหกสิบชีวิต ซึ่ง รถกับข้าวมันก็ไม่ได้เข้าไปแล้ว แล้วงานเขาก็ไม่ได้ทำแล้วเหมือนกับคนที่ต้องดูแลเขาเขาก็เหมือนกับว่า มันไม่ทั่วถึงเพราะเขาต้องกินต้องใช้ทุกวันก็เลยก็เลยไปตรงนี้ก่อน อย่างหนูไปแจกของไปทำกับเพื่อนที่เป็นสองร้อยชุดเป็นถุงยาค่ะ คนข้างทางที่เขาที่เขาแบบไร้ บ้าน คือเขายังไม่รู้เลยนะคะว่าหนูแจกอะไร แต่แบบเขาถามมาว่าแบบ มียาแก้ปวดไหม
อือหือ
คือหนูเลยเลยเลยรู้ว่าตอนเนี้ยสถานการณ์โควิด บางทีการแจกข้าวอาจจะไม่จำเป็น
อืมอืม
เพราะว่า หนูว่าคนคนไทยอะค่ะ เรื่องการแบบให้ข้าวอะไรเงี้ย กับคนเร่ร่อนอะคือจะเป็นอะไรที่ปกติแล้วก็มีคนให้เยอะ แต่ว่าจะไม่ค่อยมีคนให้แบบเป็นพวกยามากกว่า แต่ก็ต้องเห็นใจคนแจกอีกว่า เพราะว่าตอนหนูหนูเอาไปแจกอะราคาตอนนี้ค่อนข้างสูง ไม่ว่าจะเป็นยาแก้ไอยาแก้ปวดยาอะไรก็คือแบบขึ้นไปหมดเลยค่ะ
อืม ค่ะ
ก็เลยมันเลยรู้ว่า ตอนนี้คนขาดแคลนอะไรบ้าง แล้วแล้วยิ่งเราไม่ได้มีกำลังทรัพย์ขนาดนั้น
อืม
แล้วเราช่วยได้ไม่มาก มันก็กลับมาเครียดอีกว่าทำยังไงดี จะทำยังไงต่อดีให้แบบอยากช่วยอีกอ่ะ มันไม่ได้มีแค่คนเดียวแน่ๆที่ต้องการยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาทำกับพี่พี่มียาเต็มเลยลูก
คือสิ่ง อ๋อ จริงเหรอคะ ตอนนี้หนูมีเจลแอลกอฮอล์เยอะมาก
ใช่พี่ซื้อไว้เต็มไปหมดเลยไข่มุก
ตอนนี้ยาก็ยังเหลือค่ะ
<chuckles>
ตอนนี้รู้สึกว่าเราจะไม่แจกข้าวแหละ เราจะเป็นแจกถุงยาดีกว่า
อืม
น่าจะเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆ แล้วแล้วยาคือมันก็หมดไวอะค่ะ
อืม
ถ้าเขาป่วยเป็นไข้อย่างอย่างยาแก้ปวดมันก็คือต้องกินทุกสี่ชั่วโมงใช่ไหมคะ
ใช่
ก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราเรามามารับรู้ตรงนี้เรารู้สึกว่า อยากถูกรางวัลที่หนึ่ง <laughs> อยากช่วยให้ได้เยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเข้าใจเลย เนาะเราก็มักจะคิดว่าถ้าสมมติว่าเรามีกำลังมากกว่านี้มีทุนทรัพย์มากกว่านี้เราก็คงจะได้ช่วยคนมากกว่านี้อะเนาะ
ใช่ค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าอยากจะให้ไข่มุกเนี่ยให้กำลังใจคนที่เดือดร้อนดีกว่า
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วอ่ะหลายๆคนที่ถ้าบอกว่าให้สู้ๆเขาก็จะจะคิดว่าแบบจะให้ไปสู้กับอะไรใช่ไหมคะแต่หนูอยากบอกอย่างหนึ่งเลยว่า อยากให้ทุกคนให้กำลังใจตัวเองเยอะๆค่ะเพราะว่า
อืม
มันเป็นสิ่งเดียวแล้วก็น่าจะง่ายที่สุดที่เราจะทำได้ก็คือแบบให้กำลังใจตัวเองเยอะๆพยายามแบบ หาความสุขเล็กๆน้อยๆให้ได้ในทุกๆวันอะไรเงี้ยถ้าเรามีกำลังใจให้ตัวเองได้แล้วเราก็จะได้มีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรส่งพลังงานดีๆส่งกำลังใจให้คนรอบข้างเราด้วย
ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันแบบนี้แหละเนาะไข่มุกเนาะพี่และทางรายการก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ไข่มุกเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
โอเคได้เลยวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะนางฟ้าของพี่
นอกจากจะสวยและเสียงดีแล้ว ยังน้ำใจงามอีกด้วย พวกเราขอเป็นกำลังใจให้คุณไข่มุกช่วยเหลือสังคมแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนตอนนี้เราไปดูกันต่อเลยครับว่า จิตอาสาคนดังท่านต่อไปจะเป็นใครกันแน่
แล้วอีกคนนึงนะคะที่เราจะมาพูดคุยกันวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่มีเธอคนนี้ไม่ได้เป็นเสมือนหัวเรือใหญ่นะคะแห่งการช่วยเหลือนั่นก็คือพี่บุ๋มปนัดดานั่นเองค่ะสวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะน้องแอร์สวัสดีทุกๆคนด้วยค่ะ
ปกติเนี่ยหนูก็จะเจอแม่บุ๋มตลอดเวลา คือต้องบอกว่าเหมือนเป็นหัวเรือใหญ่ขององค์กรทำดีมากี่ปีแล้วนะคะแม่
ใช่ องค์กรทำดีอยู่กับประเทศไทยมาแปดปีละ
โห
เจ็ดแปดปีประมาณตั้งแต่ปีห้าเจ็ดเลยค่ะ
คือแอร์เคยได้ยินแม่เคยพูดว่ามันก็เริ่มมาจากความไม่ตั้งใจนั่นแหละถูกไหมแม่วันแรก
โอ้ยไม่คิดขนาดนั้นหรอกเพราะว่าเราก็เป็นดาราเนาะแล้วเราก็อยากจะแบบทำสิ่งดีๆร่วมกันแต่เพียงแต่ว่าคนเราก็ถนัดไม่ทุกอย่างอย่างแม่เองก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดแม่ไปช่วยสัตว์ขึ้นมาสักตัวหนึ่งแม่ก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปไหนอ่าก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปไหนต่อก็เลยไปร่วมกับคนนั้นที่เขาทำเรื่องสัตว์คนนี้เกี่ยวกับกู้ภัยคนนั้นเกี่ยวกับองค์กรพื้นที่คนนี้เกี่ยวกับการเมืองเพราะว่าบางเคสมันต้องมีเรื่องของระบบและเอกสารเราก็เลยไปรวบรวมของแต่ละคนแต่ละคนมาแล้วก็มาจอยกันเป็นองค์กรทำดีแต่องค์กรทำดีเนี่ยในส่วนของตัวบุ๋มเองส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลักๆในเรื่องของเด็กและสตรีนะคะก็จะมีเรื่องเรื่องเปลี่ยนกฎหมายเรื่องของคดีความละเมิดข่มขืนอะไรทั้งหลายทั้งทั้งปวงแล้วก็เรื่องของค้ามนุษย์ทีนี้พอเราช่วยคนเยอะๆมากเข้าเนี่ยภาพของการช่วยเหลือสังคมมันก็ชัดเจนทีนี้กลายเป็นว่าพอมีทั้งน้ำท่วมไฟป่าโควิดปนัดดาก็ไปกับเขาหมด
ค่ะ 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 อืม ค่ะ อย่างช่วงนี้แม่ทำอะไรบ้างคะ
องค์กรทำดีเราทำงานเป็นเครือข่ายลูกแล้วแม่มีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าคือชีวิตคนมันไม่แน่มันมันอยู่ไม่ได้นานอะสักวันหนึ่งแม่ก็อาจจะตายสักวันหนึ่งแม่อาจจะตายด้วยโควิดหรืออะไรก็ได้มัน
ค่ะ
whatever ที่มันจะเกิดขึ้นได้เสมอกับชีวิตคนแต่
ค่ะ
ความดีมันต้องอยู่ต่อแม่เชื่ออย่างนี้ความดีต้องอยู่ต่อดังนั้นแม่ก็เลยพยายามสร้างสร้างเครือข่ายสร้างระบบแล้วก็จะสอนงานในแต่ละระบบในแต่ละจังหวัดว่าคุณต้องมีคนส่วนไหนเป็นส่วนประกอบบ้างการออกข่าวออกยังไงการขอของขอยังไงเปิดบัญชียังไงขอบคุณคนยังไงคือสอนระบบอย่างนี้เลยในการเขาเรียกว่าเครือข่ายการทำความดีแล้วมันก็จะไปด้วยกันได้ทีละเยอะๆดังนั้นหนูลองสังเกตเวลามีเคสมาหาองค์กรทำดีเนี่ยองค์กรทำดีไม่ค่อยโดนหลอกหรอกเพราะว่าเรามีเจ้าหน้าที่วิ่งไปหาบ้านโดยตรง
โอ้ ค่ะ ค่ะ
อ่าเรามีคนที่อยู่ในจังหวัดอยู่อย่างนั้นอยู่แล้วอ่ะวิ่งไปหาบ้านโดยตรง เพราะเราเชื่อว่าการสมมติเราให้ของไปให้เงินไปมันก็ช่วยได้แค่ครั้งเดียวแต่คนที่ลำบากบางทีมันไม่สามารถลืมตาอ้าปากได้ภายในวันหรือสองวันดังนั้นสิ่งที่จำเป็นคือคนในพื้นที่เองจะต้องช่วยเหลือดูแลกันและกันตลอดไปอืม
ค่ะ ค่ะ สิ่งที่แม่ได้รับกลับคืนความรู้สึกของวันนี้ที่องค์กรทำดีเนี่ยทำไม่ได้ถึงขนาดนี้แม่รู้สึกว่าแม่ทำไปแล้วแม่ได้อะไรอยากรู้
รู้แค่ว่าตัวเองมีคุณค่าถ้าได้ลงมือทำ
อืม
อืมดีกว่าปล่อยวันๆให้ว่างเปล่าไปแล้วในฐานะที่ที่เราเป็นคนที่มีชื่อเสียงและหลายคนก็ก็ก็ให้เกียรติพี่เนาะให้เกียรติให้เกียรติแม่เนาะเป็นแบบ
ค่ะ
กึ่งอินฟลูเอนเซอร์อะไรเงี้ยเวลาพูดอะไรจะนำทีมทำอะไรหรืออะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าอ่ะแม่บุ๋มนำทีมหน่อยเถอะแม่บุ๋มนำประเด็นนี้หน่อยเถอะหรืออะไรอย่างเงี้ยในฐานะที่วันเนี้ยเรายังมีชื่อเสียงตรงนี้อยู่ซึ่งมันอยู่กับเราไม่นานนะแอร์ถูกไหม
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ดังนั้นดังนั้นเราต้องใช้มันให้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุด
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดมันมีประโยชน์ด้วยการด้วยการที่อย่างเช่นแม่ลงบางเคสหลายคนนะถามมีมีคนเขียนเข้ามาดราม่าเลยนะในในไอ
ค่ะ ค่ะ
จี บอกทำไมต้องลงเคสคนไข้ภาพคนไข้แบบนี้ให้ดูดราม่าหรือยังไง ต้องขอเรียนให้ทราบว่าบางครั้งการลงแบบนี้มันทำให้เคสนั้นได้รับความช่วยเหลือ
อืม ค่ะ
ถูกไหมถูกไหมที่หนูเจออ่ะหนูก็เจอแบบนั้นพอมันมีการชี้แจงให้เห็นว่าเฮ้ยมันมีคนที่ลำบากแบบนี้นะเคสแบบเกิดแบบนี้เกิดขึ้นนะมันได้รับความช่วยเหลือ
ค่ะ ค่ะ การช่วยเหลือขององค์กรทำดีเป็นไงบ้างแม่ ได้ได้พักบ้างยังคะ ได้เบาลงบ้างยังแม่
ก็ไม่นึกว่าตัวเองจะดีฟดาวจนกระทั่งบ้านกลายเป็นโกดังอย่างที่แอร์เห็น
อืมเออใช
ไม่คิด่ว่าชีวิต ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของปนัดดาจะกลายเป็นศูนย์กู้ภัยโควิดขนาดนี้ ที่ทำงานแล้วเราต้องบริหาร
อืมค่ะ
เพื่อความชัดเจนข้าวสารอาหารแห้งใครจะให้มาม่าแม่กล่องเดียวแม่ลง ไอ จี หมดเลยเพราะว่าแม่เน้นความชัดเจนและอยากจะขอบคุณผู้ให้ในช่วงที่มันมีวิกฤตแบบเนี้ยใครเป็นผู้ให้จะมากจะน้อยเขาคือคนสำคัญของเรา
ค่ะ ค่ะ หนูคิดว่าหลาย ๆ คนรู้สึกว่าจัดการไม่ได้ อยากร่วมบริจาคกับแม่
อืม
จริง ๆ ตอนนี้แม่ยังรับบริจาคอยู่ไหมคะ
รับทุกสิ่งทุกอย่างรับกระหน่ำและรับแบบไม่มีถอยด้วยค่ะ
ค่ะ ทางไหนคะแม่
บัญชีชื่อองค์กรทำดีโดยนางสาวปนัดดาวงศ์ผู้ดีนะคะเป็นธนาคารกสิกรไทยค่ะเลขที่บัญชีนะคะ เจ็ดหนึ่งสาม
นี่
สอง ห้าเก้าห้าเก้าศูนย์สาม ค่ะก็จะเป็นบัญชีที่สามารถรวมพลังกันได้คือบุ๋มยังเชื่อว่า
นี่
เอ่อคนละเล็กคนละน้อยเนาะก็จะเป็นพลังที่ที่เราสามารถเดินต่อไปได้เพราะอันนี้ก็พูดตามตรงว่า ไม่รู้จะสู้ได้ถึงเมื่อไหร่นะแอร์
อืมค่ะ
ลูก ก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็แล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะทำไปถึงได้ถึงไหนแต่แค่รู้ว่าวันเนี้ยมันมีความต้องการมันมีความเดือดร้อนเกิดขึ้นมันมีคนที่ลำบากจริงๆต้องการลมหายใจ เขายังอยากมีชีวิตต่อแม่ก็ต้องสู้ต่อ
ค่ะ
แล้วก็อยากจะส่งกำลังใจว่าอย่าท้อนะถ้ามียังไงอย่างน้อยเรายังมีสองแขนสองขาของเราให้เดินสู้ต่อแล้วเราจะผ่านพ้นไปได้ด้วยกันนะคะแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับทีมด่านหน้าของเราทุกคนแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่อสมรวมถึงกู้ภัยทุกคนด้วยนะคะขอบคุณที่สู้เพื่อประเทศไทยขอบคุณที่สู้เพื่อประชาชนค่ะ
ค่ะ
สมกับเป็นแม่ทัพในการช่วยเหลือสังคมจริงๆครับ เพราะคุณบุ๋มปนัดดา ทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจกันแบบเต็มที่ ใครที่อยากสนับสนุนแม่ทัพคนนี้ ก็ติดต่อไปได้เลยนะครับ ส่วนช่วงหน้ายังมีจิตอาสาระดับพระเอก รอพูดคุยกับเราอยู่
รู้ว่ามันหนักมาก
ความรู้สึกแรกเลยเมื่อไหร่โลกนี้จะหายไป
อดใจรอสักครู่เดียว